หลักการก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คือไม่ ไม่ซ้ำไม่เติมอะไรเพียงแต่ว่าผิดก็ต้องว่าไปตามผิดอย่างนั้นนะอันนี้ยืนยันนะครับ ครับเรียน ท่านสื่อมวลชนทุก แขนงนะครับ วันนี้เองผมผู้ว่าการจังหวัดชลบุรีนะพร้อมกับท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับแล้วก็พร้อมกับท่านสุภาพสิริ รองเลขาธิการคณะกรรมการปปทนะครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดชลบุรี แล้วก็รองผู้ว่าการจังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้ เรานะครับอยากจะมาเรียน ความคืบหน้านะในกรณีที่คณะกรรมการปปทนะครับได้ พร้อมกับเจ้าที่ตำรวจจากกองบังคับการปปปนะครับได้ทำการจับกุมนายกันตพงศ์สุวรรณปฐมฤกษ์ ตำแหน่งปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารการปกครอง ซึ่งรักษาการแทนในอำเภอสัตหีบนะครับแล้วก็นางสุภาพรผิวเหลือง พนักงานราชการ ที่ว่าการอำเภอสัตหีบเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาที่ผ่านมานั้นนะครับซึ่ง กรณีนี้นะครับอยากขอนำเรียนความ คืบหน้านะครับว่าทางจังหวัดเองนะครับแล้วก็ทาง ทั้งปปป ปปทนะครับซึ่งวันนี้ได้มาร่วมแถลงข่าวกับจังหวัดเนี่ยนะครับได้ ดำเนินการไปตาม หน้าที่ทุกประการแล้วก็ขอเรียนว่า ในส่วนของการเร่งรัดการปราบปรามการทุจริตของจังหวัดชลบุรีเนี่ยเราก็ดำเนินการอยู่นะครับสำหรับกรณีนี้นะครับในส่วนของคดีอาญาเนี่ยนะครับก็ได้ ดำเนินการจับกุมไปแล้วนะครับแล้วก็ ต่อมา ทางปลัดอำเภอเนี่ยก็ได้รับการ ประกันตัวออกมานะครับออกมาแล้วนะครับส่วนของจังหวัดนะก็มีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงและดำเนินการทางปกครองกับข้าราชการ รายดังกล่าวนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้ย้ายข้าราชการรายดังกล่าวเนี่ยมาประจำอยู่ที่จังหวัดที่ศาลากลางชลบุรีแล้วนะครับ ส่วนใน ข้อมูลอื่นๆนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลอื่นๆเนี่ย ขอเรียนว่า ในการตรวจสอบและการดำเนินการกับ ข้าราชการฝ่ายปกครองเนี่ย วันนี้นะครับเราก็ได้มีการได้พูดคุยกับทางท่านผู้การว่าเราคงมี ข้าราชการปกครองรายอื่นอีกนะครับที่ น่าจะมี ส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำการกระทำความผิดต่างๆนะครับซึ่ง วันนี้เองนะครับเราก็จะมีการ มอบตัว ฝ่ายปกครองเราให้กับฝ่าย ทางทางตำรวจกับปปทนะครับเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายนะครับตาม หมายของศาลนะครับแต่ ทางจังหวัดชลบุรีกับทางผู้การได้มาคุยกันว่าก็เชิญปลัดคนนั้นมาเพื่อจะมา ไปมาให้มอบตัวเพื่อเพื่อที่จะดำเนินการการสอบสวนต่อไปนะครับซึ่งซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ในส่วนเรื่องของการใช้ตู้ สภากาชาดที่มีเครื่องหมายสภากาชาดนะครับซึ่ง ในข่าวมีการ หย่อนเงินลงไปในตู้นั้นนะครับขอเรียนว่าในในขั้นตอนนี้เนี่ย เราได้รับมอบหมายจากสภากาชาดไทยนะครับแล้วก็มอบให้กาชาดชลบุรี นะครับซึ่งเมื่อเช้าผมได้ทางกาชาดชลบุรีก็มอบให้ทางเลขา กาชาดจังหวัดโดยท่านปลัดจังหวัดได้แจ้งความดำเนินคดีแล้วที่สวสัตหีบนะครับเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปในเรื่องการใช้โลโก้นะครับ ส่วนกรณี ตู้นะครับที่มีการคุยกันว่ายังใช้ได้หรือไม่นะเราเรียนว่าตั้งแต่ปี หกสิบ เรามีการยกเลิกไปแล้วในตู้อะคริลิกอะคริลิกสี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 ขาวใสนะครับซึ่ง ตรงนี้ก็ เป็นตู้ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปที่ต้องดำเนินการตามพรบการใช้หน่วยงานของทางราชการการตามพรบการใช้หน่วยงานของทางราชการนะครับ ในในอนาคตนั้นนะครับเรื่องตู้นะครับเราก็มีการ แจ้งเรียนไปทุกกิ่งกาชาดแล้วในการระมัดระวังในการใช้ตู้บริจาคซึ่ง ต้องรับอนุญาตจริงๆเท่านั้นนะครับส่วนการพิจารณาการอนุญาตในการที่จะขอให้มีเรื่อง ที่พักที่ไม่เกินสี่ห้องที่ แล้วก็มีผู้พักไม่เกินยี่สิบคนตามที่เป็นข่าวนั้นนะครับจริงๆแล้วตรงนี้ก็เดิมเป็นอำนาจของท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับแต่เรามอบทางอำเภอเป็นคนพิจารณาจดแจ้งนะครับโดยไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมแต่อย่างใดอันนี้เป็นแนวทางที่ เราแจ้งไปแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องการ ขอความช่วยเหลือจากผู้เกี่ยวข้องนะครับถ้าเราพบว่ามีผู้ใดเกี่ยวข้องกับเรื่องการทุจริตหรือมีการทำประพฤตินี้อีกนะครับเราก็มีการให้แจ้ง มาตรงยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็แจ้ง ผู้เกี่ยวข้องต่อไปในการที่ดำเนินการนะครับซึ่ง ทั้งทั้งสิ้นทั้งมวลเนี่ยจะเห็นว่าตั้งแต่มีการเกิดเหตุนะครับเรามีการขยายการสอบสวนแล้วก็มีการแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ย้ายผู้กระทำความผิดมาประจำจังหวัดนะครับ ทางฝ่ายปปปพบว่าน่าจะมีการสืบมีการต่อเนื่องอีก ข้าราชการรายอื่นอีกครับเราก็จะเป็นต้อง ดำเนินการสอบสวนต่อในการที่จะขยายผลในการหาผู้กระทำความผิดมา ดำเนินการทางคดีต่อไปนะครับในส่วนเรื่องวินัยจังหวัดก็จะดำเนินการสอบสวนเพื่อให้แล้วเสร็จโดยด่วนต่อไปครับจึงเรียนสื่อมวลชนเพื่อโปรดทราบในวันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีการ มอบตัวนะครับผู้ที่ถูกกล่าวหานะครับเพื่อ เข้าสู่กระบวนการการพิจารณาทางวินัยทางทางโทษต่อไปครับวันนี้ก็จะเรียนให้สื่อมวลชนได้รับทราบในการดำเนินการของทางจังหวัดกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือทางปปปเองกับปปทเองครับวันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนสื่อมวลชนเพื่อโปรดทราบครับในเบื้องต้น
ก่อนอื่นก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่านะครับ ที่ ภายหลังจากการมีการจับกุม รักษาการในอำเภอแล้วก็เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยนะครับเราได้ สืบสวนขยายผลต่อโดยได้ประสานงานกับท่านผู้ว่า ของเรื่องเจ้าหน้าที่ที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ในการที่กระทำความผิดในเคส ในเคสนี้นะครับ อ่า อ่าข้อมูลต่างๆทั้งหมดเนี่ยก็ได้ประสานงานมาตลอดจน สืบสวน เพิ่มเติมเนี่ยได้จากข้อมูลแล้วก็พยานหลักฐานเนี่ย จนมีศาลมีการอนุมัติหมายจับเพิ่มเติมเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ อ่า อำเภอนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับวันนี้ก็ได้ท่านผู้ว่าเนี่ย ได้ นำตัวมามอบให้กับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไปดำเนินการต่อนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าต้องขอขอบคุณนะครับที่ ที่ในการประสานงานกันเนี่ย ทำให้เจ้าที่ของปปปและปปทเนี่ยทำงานง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ยืนยันว่า จังหวัดนะครับแล้วก็ผมแล้วก็ปปทเนี่ย ได้ทำการดำเนินการกับผู้ที่ ทุจริตนะครับ อย่างตรงไปตรงมานะครับอย่างตรงไปตรงมาอันเรื่องนี้ต้องนำเรียนว่าเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับองค์กรนะครับต้องต้องแยกแยะนะครับท่านผู้ว่าบอกแล้วว่า น้ำไม่ดีก็เนื้อไม่ดีเนื้อร้ายก็ต้องว่าไปนะครับไม่ไม่เกี่ยวนะครับองค์กรต้องอยู่นะครับนี่เป็นเรื่องของส่วนบุคคลก็ต้องนำเรียนพวกเราไว้นะครับท่าน ผู้สื่อข่าวไว้นะครับในส่วนของการดำเนินคดีเนี่ย เราเราเรากับปปทเนี่ย เราผู้ว่าเนี่ยก็จะจะดำเนินคดีเฉพาะในส่วนที่ มีพยานหลักฐานไปเกี่ยวข้องจริงๆนะครับเราจะไม่ออกนอกเกมนะครับไปเกี่ยวข้องจริงๆนะครับเราจะไม่ออกนอกเกมนะครับอะไรที่มันเป็น ประเด็น หรือมันมันเข้าข่ายความผิดก็จะอยู่ในหลักเกณฑ์ที่เราจะต้องดำเนินการนะครับ ในส่วนของวันนี้เดี๋ยวหลังจาก มีการจับกุมตัวแล้วก็ เสร็จเนี่ยก็คงจะต้อง นำผู้ต้องหาเนี่ยไปที่ ทำการ ลงประจำวันที่โรงพักที่จับกุมแล้วก็นำตัวไปที่กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตนะครับเพื่อสอบสวนปากคำ นะครับแล้วก็ อาจจะมีการยื่นหลักทรัพย์การขอประกันตัวนะครับในส่วนนั้นนะครับ
เป็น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 ปลัดอยู่ในอำเภอสัตหีบครับท่าน
ครับก็เป็นข้าราชการ ชั้นสูงนะครับเป็นปลัด นะครับ ก็ แนวทางการสืบสวนเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องมีพยานหลักฐานชัดเจนนะครับก็ ต้องว่าไปตามกฎหมายแต่ตรงนี้ผมผมยืนยันว่า ต้องต้อง ต้องบอกว่าผู้ถูกจับเนี่ย ยังไม่ได้ ศาลเสริญยังไม่ลงโทษก็ถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ต้องให้ความเป็นธรรมเขานะครับก็ต้องว่าไปตามพยานหลักฐานที่มันเกิดขึ้นนะครับ เรา เราเราไปสู้กันในศาลนะครับผิดก็ว่าผิดถูกก็ว่าถูกนะครับ ไม่ นะครับ
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับเดลินิวส์ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิก Website เดลินิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช